นั่งแบบนี้ระวังจะถูกแทงข้างหลัง อ่ะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานนั่นเอง ใช้ได้กับทุกตำแหน่งทุกอาชีพเลยนะคะ ที่จัดโต๊ะทำงาน นั่งทำงานในลักษณะแบบนี้ คือการนั่งหันหลังให้กับประตู เพราะว่าการนั่งหันหลังให้กับประตูเนี่ย มีพลังงานเคลื่อนไหวที่อยู่ข้างหลัง มันทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดความไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะถือว่าเป็นการนั่งที่ไม่ดีเอามากๆเลย ส่งผลเสีย เพราะเมื่อไหร่ที่ด้านหลังมีความเคลื่อนไหวอ่ะ มันจะทำให้เกิดถูกแทงข้างหลัง เกิดถูกทรยศหักหลัง และคอยมีคนจัดจ้องเล่นงานเรา ลองไปดูนะว่าทำไมชีวิตบางคนเนี่ยทำงานแล้วเจอแต่คนขัดแข้งขัดขาหรือคอยหาเรื่องอยู่ตลอดเวลา หรือถูกแทงข้างหลังอยู่บ่อยๆ โต๊ะทำงานเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นรีบเปลี่ยนเลย รีบเปลี่ยนมุม หามุมใหม่ โต๊ะทำงานที่ดีนะ เราจะต้องนั่งพิงผนังนะคะ ให้มันเป็นผนังทึบดีที่สุด และสิ่งที่เสียพอๆกันเลยก็คือถ้าด้านหลังอ่ะเป็นเชลฟ์หนังสือ ลักษณะเชลฟ์หนังสือมันจะมีเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ ลักษณะที่เป็นชั้นนั่นน่ะ มันจะเหมือนกับใบมีด ลักษณะใบมีดอะค่ะ มันก็คือเหมือนกับการบาดตัวเรานั่นเอง ถ้ามีตู้หนังสือควรหาที่เป็นตู้ทึบดีกว่าปิดไปเลยเนาะ แล้วก็ถ้าลักษณะด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นกระจกเงา ก็ให้หาสติกเกอร์ทึบมาติดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าใครจะนั่งหันหลังที่เป็นหน้าต่างก็มีผลเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีสุดให้ให้ปรับหามุมใหม่ แต่ถ้าใครปรับหามุมไม่ได้ ให้หาเก้าอี้ที่มีพนักสูง เราก็จะเปรียบเสมือนอิงภูเขา สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในการทำงาน เราจะได้ไม่ถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังนั่นเอง ซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าอ้าวแล้วถ้านั่งเนี่ยโต๊ะทำงานไปประจันหน้านั่งหันหน้าให้กับประตู อันนั้นยังจะดีเสียกว่า ดีกว่าการนั่งหันหลังให้กับประตู หรือแม้แต่กระทั่งไม่ตรงประตูโดยตรงเลยนะ แต่ด้านหลังอ่ะคือไม่มีผนังอะไรเลย เป็นที่เป็นพื้นที่เดินลอยๆ คนสามารถเดินผ่านเราได้ตลอดเวลา หรือแม้แต่ประตูเนี่ยจะไปอยู่เฉียงเฉียงเฉียงซ้ายเฉียงขวา ก็มีผลเช่นกัน เพราะฉะนั้นรีบเปลี่ยนด่วนนะจ๊ะ